นี่เป็น ยังคงเป็นเรื่องการหารากของสมการอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำโจทย์ด้วยกันก่อนนะครับครึ่งแรก แล้วครึ่งหลังนี่เดี๋ยว จะให้ทำเองนะครับแล้วก็ทำส่งภายในชั่วโมงนี่แหละนะครับ เราไปดูโจทย์อันนี้นะครับ ไปดูข้อ 5.21 ก่อนนะครับ 5.21 คือข้อนี้โอเคเป็นโจทย์เกี่ยวกับการเงินนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา ลอกโจทย์ก่อนนะครับเดี๋ยวผม จะได้ทำความเข้าใจโจทย์ด้วยกันก่อนนะครับ 5.21 โอเค เดี๋ยวเราเตรียมชีตเตรียมอะไรไว้ก่อนนะครับ เห็นหน้าจอนะครับ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่า เราซื้อ อุปกรณ์นะครับ อะไรก็ไม่รู้แหละ equipment เนี่ยนะครับ เราซื้อ equipment มาอันหนึ่งนะครับราคา 25,000 เหรียญนะครับ for nothing down ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินดาวครับดาวครั้งนี้ก็คือมาจาก down payment นั่นแหละนะครับก็คือเงินที่เราต้องจ่ายครั้งแรก คนไทยก็ใช้ทับศัพท์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้วิธีผ่อนจ่าย ปีละ 5,500 เหรียญเป็นเวลา 6 ปีนะครับ อันนี้พอเราอ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ลองคิดดูเล่นๆก่อนก็ได้นะครับว่า ถ้าเราจ่าย 5,500 เหรียญเป็นเวลา 6 ปีเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ก็คิดเป็นเงิน 33,000 ก็เท่ากับว่าที่เราเสียดอกให้เขารวมทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย 8,000 ใช่ไหม ราคาต้นมัน 2,000 25,000 จ่ายจริงรวมกัน 6 ปีคือ 33,000 นะครับ เพราะนั้นก็ส่วนต่างเนี่ยกลายเป็นดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายให้เขาไปตลอด 6 ปีนี่แหละ นะครับ อันนี้คือดูเร็วๆ แต่ว่าการคิดเรื่องเงิน มันจะไม่ตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยมูลค่าเงินมันเปลี่ยนด้วยนะครับ มูลค่าเงินมันจะเล็กลงเล็กลงนะครับ เนื่องจากเงินเฟ้อเนื่องจากอะไร อีกหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ ทีนี้เขาถามว่าดอกเบี้ยที่เราจ่ายเนี่ยจ่ายด้วยอัตราเท่าไหร่นะครับ จ่ายด้วยอัตราเท่าไหร่ สูตรหรือว่าสมการนะครับ ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง present worth นะครับ present worth นี่คือมูลค่าปัจจุบันแทนด้วยตัว P นะครับ ค่าใช้จ่ายรายปีนะครับ แทนด้วยตัว A นะครับ ก็มาจาก annuity นะครับ annuity หรือว่า annual payment น่ะ annual มันแปลว่าปีครับ อย่างนี้นะ หรือว่าอ่านว่า annuity หรือว่าใช้คำว่า annuity ก็ได้ ก็คือเงินที่ต้องจ่ายทุกปีทุกปีเป็นประจำนี่นะครับ แล้วก็ number of year ก็คือจำนวนปี interest rate ก็คืออัตราดอกเบี้ยตัว I นะครับ ตัว I ในที่นี้ต้องเป็นทศนิยมนะครับ เช่นดอกเบี้ย 10%เราก็ต้องเขียน I เท่ากับ 0.1 อะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ เขาบอกว่า มูลค่ารายปีคือตัว A ใช่ไหมครับ ที่ต้องจ่ายรายปีเนี่ย เท่ากับมูลค่าปัจจุบันตั้งไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณกับสมการนี้นะครับ I เป็นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ N เป็นจำนวนปีที่เกี่ยวข้องในที่นี้คือ 6 ปีอย่างนี้นะครับ เขาถามตัว I ครับเขาถามว่าตัว I มีค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัว A เขาให้มาแล้วใช่ไหมตัว A นี่เราจ่ายปีละ 5,500 A ก็คือ 5,500 นะครับ P นี่คือ present value ก็คือเงินที่คุณจ่าย เงินที่คุณจ่ายสดอะนะครับ ก็คือ 25,000นะครับ แล้วก็ N คือจำนวนปีที่เกิดขึ้น คืออันเนี้ย มันเป็นกรณีที่ เหมือนกับเราผ่อนซื้อของทั่วๆไปนั่นแหละ เราอาจจะมองว่า P ตัวนี้เป็นเงิน เป็นราคาซื้อสดก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเราจะผ่อนจ่ายเนี่ยผ่อนจ่ายปีละเท่าๆกันเนี่ยก็คือเข้าสมการนี้เข้าสูตรนี้นะครับ โดยเราก็อยู่ที่ดอกเบี้ยนี่แหละว่าเราคิดเท่าไหร่ อย่างเวลาเราไปซื้อรถอย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดดอกเบี้ยเรา 2.3% อะไรเงี้ยนะครับ 2.4% หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำ โปรโมชั่นกันมา แล้วก็ผ่อนกี่ปีก็ว่าไปนะครับ ผ่อน 5 ปี 7 ปีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เข้าสูตรนี้ได้ แล้วก็มันก็จะบอกว่า เราต้องเก็บเงินกี่บาทอะไรเงี้ยนะครับ เรื่องนี้ดูมันเป็นเรื่อง คือเรื่องมูลค่าเงินที่เปลี่ยนตามเวลานี่เป็นเรื่องสำคัญนะ แล้วก็ทุกสาขาอาชีพควรจะรู้ด้วย ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนการเงินหรือ อุตสาหการอย่างเดียวอะวิศวะเครื่องกลก็ต้องเรียน เพราะว่า จริง ๆ เรื่องนี้ใช้กับ ชีวิตประจำวันนะเวลาเราเอาเงินไปฝาก ธนาคารอะไรเงี้ยนะครับ คิดดอกเบี้ยทบต้นคิดยังไงเงี้ยเราก็ต้องคิดเป็น ผ่อนของคิดเงินยังไงก็ต้องคิดเป็นนะครับ แล้วก็ ความรู้อันนี้เป็นพื้นฐานเรื่องการวิเคราะห์การลงทุน วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการน่ะ ว่าถ้าเราจะทำเช่นอย่างงานผมอะ ทำเรื่องอนุรักษ์พลังงานอย่างเงี้ย เราก็ต้องคำนวณเป็นว่า ทำมาตรการนี้ไปแล้ว มันจะคุ้มค่าต่อการลงทุนไหมนะครับ แล้วถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้เราไปทำอีกมาตรการหนึ่งอะไรคุ้มกว่ากันอะไรเงี้ย ก็ต้องเข้าเรื่องนี้หมดนะครับ ก็ต้องคิดเรื่องการเงินเป็นทั้งหมดนะครับ เล่นหุ้นนะก็ยังต้องใช้ความรู้เรื่องนี้นะครับ นี่เรื่องเดียวกันนะคิดเรื่องดอกเบี้ยทบต้นเรื่องมูลค่าเงินที่เปลี่ยนตามเวลา อันนี้นอกเรื่องหน่อยนะครับ คือถ้าสนใจเรื่องนี้นะ มันไม่จำเป็นจะต้อง ไปเรียนวิชาอะไรก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นหัวข้อหนึ่งที่ สามารถเรียนได้อย่างอิสระเลยนะครับ เรื่องนี้เรื่องมูลค่าเงินที่เปลี่ยนตามเวลาเนี่ย แล้วก็ ผมมีบรรยายอัดเทปเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้ เพราะว่ามันเป็นหัวข้อหนึ่งที่ผมสอนในวิชาอนุรักษ์พลังงานนะครับ ถ้าสนใจนะผมไปเปิดใน YouTube ให้ดูนะ ถ้าสนใจนะครับ ก็ให้ไปที่ Channel ผมนี่แหละ แล้วก็ ไปที่ วิชา อ้าวเดี๋ยวนะ ผมหา playlist ไม่เจอละ เดี๋ยวดูอันนี้ดีกว่า ดู playlist ทั้งหมด หัวข้อนี้ผมมาไว้ในวิชานี้นะครับ Design of Energy System นะครับ เรื่องมูลค่าเงินที่เปลี่ยนตามเวลาเนี่ยมันจะเป็น บทที่ 5 นะครับ เป็นคลาส 5 เนี่ยมีอยู่กี่ตอนแล้วเนี่ย1ถึง 11นะมีอยู่ 11 ตอนอันเนี้ย นะครับ ก็ถ้าสนใจเรื่องการคำนวณมูลค่าเงินที่เปลี่ยนตามเวลาเนี่ยไปดูได้นะครับ และสูตรที่เราเห็น ในโจทย์เมื่อกี้ก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ เป็นสูตรพื้นฐานสูตรที่ 2 นะครับ ก็ไปดูได้ เพราะว่าอันนี้จริงๆไม่จำเป็นจะต้อง เป็นส่วนหนึ่งของวิชาอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่ารู้เรื่องนี้คือมันใช้ได้อีกหลายเรื่องในชีวิตนะครับ อยากเล่นหุ้นก็ต้องรู้เรื่องนี้นะครับ ทีนี้ ก็แต่ถ้าไม่ต้องรู้ลึกอะไรขนาดนั้นก็ได้ก็มองมันเป็นสมการก็ได้นะครับ ว่า เขาให้ A มาเป็น 5,500 เนี่ย เขาให้ P หรือว่าเงินซื้อสดเนี่ยมาเป็น 25,000 นะครับ ให้ N คือจำนวนปีที่เป็นมีการจ่ายเงินซ้ำๆกันเนี่ย6ปีนะครับ N คือ 6 ให้หาว่า I ก็คือดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายเขาไปอ่ะคิดเป็นอัตรากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ เมื่อกี้เราลองดูไปแล้วนะว่า ดอกเบี้ยเนี่ยรวมๆกันแล้วก็คือ 8,000 เหรียญใช่ไหมที่เราจ่ายไม่เกี่ยวอะไรกับมูลค่าสินค้าอะไรนี่คือจ่ายเพื่อซื้อการที่เราไม่ต้องจ่ายสดเป็นก้อนแค่นั้นเองอ่ะเราต้องบวกเพิ่มไปตั้ง 8,000 เหรียญ นี้เขาก็จะแปลงดูว่าไอ้ 8,000 เหรียญเนี่ยถ้าแปลงกลับมาเป็นอัตราดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเท่ากับว่าเราเสียดอกเท่าไหร่กี่ในอัตรากี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะโจทย์เราเป็นแบบนี้ ทีนี้ ไม่บอกวิธีไม่บอกค่าเริ่มต้นไม่บอกค่า tolerance หรือว่าค่าความผิดพลาดที่ยอมรับได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นเราเป็นคนกำหนดเองหมดนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าวิธีต่างๆเนี่ยเราก็ต้องตั้งโจทย์ก่อนใช่ไหมโจทย์เราคือ ต้องตั้งในรูป f(x) เท่ากับ0ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยเอาไปเข้ากรรมวิธีต่างๆใช่ไหมครับ ทีนี้ ก็เลย ลอง ดูแล้วกันนะว่าตอนนี้ x ของเราคือตัว i นี่แหละนะครับ ทีนี้ก็เริ่มเลยนะ ถ้าเกิดเราจะจัดรูป f(x) เท่ากับ0ใช่ไหมครับเราก็แค่เอาตัวเลขที่โจทย์ให้มาแทนเข้าไปในตัวแปรแต่ละตัวใช่ไหมครับ แล้วก็ย้ายทุกอย่างไปไว้ข้างเดียวกันของสมการก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีพิมพ์แทรกสมการก็เข้าไปที่ insert ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่ equation นะครับจิ้มมาสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็ เอามาพิมพ์ ก็ เอาอะไรดีเอา fx เท่ากับ0เลยนะ fx ก็คือตอนนี้ x ของเราก็คือตัวแปร i ใช่ไหมครับที่เป็นดอกเบี้ย เท่ากับอะไรก็เท่ากับเนี่ย p อะไรเนี่ยนะแล้วก็ย้าย a ไปลบอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่ะลบ a รอไว้ก่อนก็ได้ แล้วตรงนี้ก็จะพิมพ์ p ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเศษส่วนเศษส่วนเราก็มาที่ fraction อันนี้นะครับ เอาไปสักอันหนึ่งนะครับ ข้างบนจะเป็น i นะครับ แล้วก็วงเล็บ1บวก i ใช่ไหมทั้งหมด อ้าวแล้วทั้งหมดยกกำลังนี่ก็ต้องพิมพ์ใหม่สิวะเนี่ย ยกกำลังยกกำลัง เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ก๊อปไป นะครับ ทั้งหมดนี้ยกกำลัง n นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็น 1 บวก i ยกกำลัง n ขี้เกียจพิมพ์แล้วผมก็ไฮไลท์ช่วงที่ผมอยากจะก๊อปใช่ไหม ก็ Ctrl C ไปเลยนะครับ ลงแล้วก็เลื่อน cursor มาข้างล่างก็ Ctrl V นะครับ i เกินมาตัวหนึ่งก็ลบทิ้งไปซะนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ต่อท้ายว่าเป็นลบ1โอเคไหม ตรงนี้ไม่ต้องละ ตรงนี้จะเป็นเท่ากับ0ไปละนะครับ โอเคไหมตามทันไหมครับ ก็คือแค่ย้ายข้างสมการนะครับ เอาทุกอย่างไปกองกันไว้ข้างหนึ่งแล้วก็ จัดให้มันเท่ากับ0นะครับ อ๋อเดี๋ยวเรายังไม่ได้แทนตัวเลขเข้าไปเลยเนาะลองแทนค่าตัวเลขเข้าไปด้วย นะครับ โอเค ก็ตัว P เนี่ยโจทย์เขาให้มาว่าเป็นเงินดาวใช่ไหมครับเอ้ยไม่ใช่เงินดาวเงินซื้อสดใช่ไหมก็คือมูลค่าปัจจุบันเนี่ยคือ25,000นะครับถ้าซื้อสด วันนี้เลยเนี่ย25,000จำนวนปีก็คือ6ปีนะครับที่เกี่ยวข้อง ส่วนเงินผ่อนที่เราต้องจ่ายปีละเท่าไหร่เนี่ยอันนี้คือ 5,500นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วนะ fx เท่ากับ0คือสมการนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ต้องกำหนดเองละเพราะโจทย์ไม่ให้มานะครับ ว่า ความผิดพลาดที่ยอมรับได้จะเอาเท่าไหร่นะครับผมก็ไหนๆใช้ Excel แล้วใช่ไหมผมก็ตั้งละเอียดหน่อยนะครับก็ไปทศนิยมตำแหน่งที่3ไปเลยนะครับ ส่วนค่าเริ่มต้นเนี่ย เขาก็ไม่บอกอีกแต่ทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตัวเลขมันก็อยู่ระหว่าง0ถึง 100% แหละครับมันคงไม่เกินนั้นหรอก แล้วก็ดอกเบี้ยนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสมมติอันนี้เรามองว่าเป็นดอกเบี้ยเงินกู้อย่างเงี้ยนะครับดอกเบี้ยเงินผ่อนดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ย คงไม่มีใครคิดระดับแบบ 40-50% หรอกนึกออกไหมครับ ขนาดที่เขาแซว นายทุนแขกที่แบบปล่อยกู้นอกระบบเก็บดอก20%นี่ยังแบบลากเลือดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่าเริ่มต้นถ้าไม่มีใครบอกมานะเราต้องรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ควรจะเกิน0ถึง 100% อยู่แล้วอ่ะ 100% ก็คือ1นะครับเพราะว่าในสูตรนี้มันจะต้องเป็นทศนิยมนะ ดอกเบี้ย 100% ก็คือ1นะครับ i เท่ากับ1ทีนี้แต่ว่าไม่มีใครคิดดอกเบี้ย 100% อยู่แล้วนะครับเราอาจจะลองดูก่อนก็ได้แล้วผมถ้าเป็นผมผมอาจจะตั้งขอบไว้ที่ ดอก 20% ก่อนแค่นี้ ก็ขูดรีด อยู่แล้วนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเข้า แต่ละวิธีต่อไปนะครับ